Two, three, go.
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งเหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางเจอคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายมันกลายเป็นดีมากแล้ว ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ ก็ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้เจอเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
อ่ะโอเธอ
เข้า
เข้าเลย
ไงดีวะ
อ่ะ โอ้
เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้
ปล่อยทิ้ง
ไม่รู้จะขอบ
ทิ้งไว้ก่อนเหรอคะ
เนี่ยมันจะทิ้งส่วนใหญ่มันจะอย่างนี้
โอ้ยยากไปไหม
จำพี่ไหมนี่ที่พี่ตั้งใจนี่คือว่าปกติเดี๋ยวพอท่อนนี้ปุ๊บเนี่ย
มันต้องเข้าเลย
มันต้องปล่อยเขาจะชอบปล่อยให้เราโชว์ music director จะชอบปล่อยให้เรา พี่ไม่รู้อะไรเอาไหน
ขออีกทีได้ไหมคะไอตอนปล่อยนะคะ
ก็ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
ใหญ่
ฉันได้เจอเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารัก คืออะไร
ประมาณนี้ครับพอดีโจทย์นี้มันยากพี่เลย
โอ้
โจทย์เขายาก
เหงื่อแตกพัก
เนี่ยคือมันจะ feel ประมาณนี้